นี่อย่างผู้หญิงคนนี้นี่ไง
อุ้ย อาย
เฮียเฮียเขามีเขามีแฟนแล้วเฮีย
ถูกปะ เฮ้ยไม่เป็นไรไอ้เคิร์ดไม่ได้จีบแฟนเขาซะหน่อย
แหม
อ๋อแล้วจีบเขาใช่ไหม
โอ้โห
เออไอ้เคิร์ดมึงจีบเขา
อืมสามนาทีโทรไม่ด่าไหวเหรอ วันละยี่สิบรอบได้เลยเหรอ
คุณไหนของมันวะ ไอ้เคิร์ดอยู่ไหนอะ
ดีพี่
อ๋อเจอแล้ว ว่าไงเป็นไงบ้างเนี่ย
ยังไงก็ก็ดีพี่ก็ดี
ตอบอะไร
กระเป๋าหกหนึ่งศูนย์ครับ
เบอร์สาธารณะมีเกือบทุกคน
โหขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งแล้วเป็นเป็นเป็นอะไรวะเห็นได้ข่าวเขาบอกว่ามึงอกหักเหรอ
ฮะ
บอกมึงอกหัก
พี่ได้พี่ได้พี่ได้ยินมาจากไหนเนี่ย
เขาบอกกันมึงอกหักทำไมอะเป็นไงบ้างวะเล่าให้ฟังนิด
ไม่มัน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 ก็ไม่ถึงขั้นว่าพี่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลย มันมันอยู่ในช่วงดูใจกันแหละแล้วก็พอ
คนนี้เขาคือคนที่ทำงานให้ให้เฉินเหรอ
ไงต่อ
อยู่ในจุดที่แบบมันอยู่อยู่ด้วยกันไม่ได้มันก็ก็เลิกลาไปปกติพี่
อยู่แล้วก็ยังมีสิทธิ์ได้
ใช่เหรอคือแย่เหรอ
มัน
คิดถึงเธอ
ก่อนหน้านั้นมันเกิดเรื่องมาเรื่องหนึ่งก่อนแล้วทีนี้มัน
สส
มันพากันดาวทั้งสองฝั่งครับ
เหรอ
ใช่ครับแล้วพอวันวันสุดท้าย
แล้วมึงแล้วมึงสองคนช่วยกันดาวแล้วใครผ่อนวะ
น่าจะเป็นแม่ผมผ่อนครับพี่เขาเขาช่วยอยู่
อ๋อ รถครอบครัวเนาะ
ใช่ครับสามงวดแล้วไม่ใช่พี่อะไรเนี่ย
อ่ะก็ไม่รู้
มัน <laughs> มันดงมาดาวอะไรเนี่ยพี่คนละดาว
ไม่รู้ก็อาจจะไม่รู้อ่ะอ๋อคนละดาว
คนละดาวครับแบบแบบแย่แบบแย่อ่า
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เฮียเฉินสวัสดีครับพี่พะโลสวัสดี
สวัสดีครับรูป
สวัสดีครับ
ครับ
หล่อ
สวัสดีครับ
อ่าว่าไปว่าไปแล้วไงต่อเอามามามา
อ่า ก็คือ พอถึงวันนี้ผมแบบกำลังจะแยกกับเขาผมก็พยายามแบบ สร้างบรรยากาศให้มันกลับมาเป็นเหมือนปกติอะพี่แบบให้มันดีอย่างเงี้ย
คนทำเหมืองแบบโอ้โหโคตรแบบ เดี๋ยวโลว่าโลมูฟมูฟกลับมาทำเหมืองบ้างดีไหม
และคือผมพยายามคุยเขาก็แบบไม่ค่อยคุยกับผมบ้างแต่พอ
ดำน้ำ
ทำไมอ่ะคือเขา
เวลา
คุ้มป่าวะมันก็คุ้มอยู่นะราคาเดี๋ยวขอ
เขาไม่ชอบมึงเหรอ
อาจจะกลายเป็นเขาไม่ชอบผมไปแล้วก็ได้พี่
เช็คก่อน สี่ร้อยห้าสิบแม่งราคาโคตรน่าทำเลยอะ
แล้วทำไมอยู่ดีเขาถึงไม่ชอบมึงทั้งที่ตอนแรกมึงก็กำลังดีๆกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่คือก่อนนั้นมันเกิดเรื่องมาก่อนคือว่า
แรงงานทาสส่วนตัว
เป็นเรื่องอะไร
ตอนกลางคืนปกติผมจะไปซ่อมไฟกับเขาครับแล้วทีนี้เขาบอกว่าวันนี้เขาจะไปซ่อมคนเดียว
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ตื่นตื่นตื่นเช้ามาน้องผมบอกว่าไปเจอเขาซ่อมอยู่กับใครไม่รู้ขี่
เอ้า อ่าฮะ
จี ทีวี
เชี่ย
อ่านั่นแหละแล้วก็
เขาเบื่อ อาร์ สามสอง เลยนะอยากนั่ง จี ที บี เหรอ
น่าจะงั้นนี่ผมว่าเดี๋ยวต้องผ่อน จี ที วี มาขี่แล้วล่ะ
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่อันนั้นก็
มึงจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อเพื่อเขาทำไมวะ
ไม่ไม่ไม่พี่
ไอ้เหี้ยเขารักในความเป็นมึงไม่ได้ไงวะไอ้เหี้ย อาร์ สามสองมึงก็เท่นะเว้ย
ถูกพี่หล่อหล่อหล่อสุดละอาร์มสองผมอะ
ใช่ปะล่ะ แล้วพี่มาให้คำปรึกษามาสิ
หืม ไม่รู้สิแต่ว่าพี่เบื่อ จี ที บี อยากนั่งโคเมดอะ
โอ้โห
เดี๋ยวหน่อยน้องพี่พี่หาคอมเมนต์
เออ เออเออเออก็
บ้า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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอยู่กันสองคนก่อนนะ
โถเหม็นเหม็นความรัก นั่นแหละพี่แต่ ก็คือผมรู้สุดท้ายว่าเป็นเพื่อนเขาตอนแรกผมก็
อ่าฮะ
คือว่าน้องผมมันมันอยู่กับแฟนของไอ้คนที่ว่าเป็นคนขับคนขับ จี ที บีอะไร
อ่าอ่า
แต่เนี่ยน้องผมก็บอก
มันชื่ออะไรมันชื่ออะไรมึงบอกกูดิ
ขำขำ ข
ไม่ไม่รู้จักไม่รู้จักชื่อพี่ นั่นแหละ
แล้วมันมาอยู่แก๊งไหนมึงรู้ไหม
เนาะ
ำแอะอะไรอะ
อยู่สบอนครับ
อยู่สวอนเหรอ
แอะอะไรอ่ะ
ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่อันนี้คือเขาเป็นเพื่อนกัน เนี่ยไอ้น้องผมมันมันดันดันบรรยายลักษณะมาแล้วไอ้แล้วมันอยู่กับไอ้แฟนในคนนั้น
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
ไอ้
อ่าฮะ
แล้วมันดันปะจังหวะพอดีกันไง
<laughs>
เขาก็เลยบอก
เขารู้ไหมว่ามึงรู้
ก็นานๆทีไหมล่ะ
เขาคือเขาคือใครพี่คนไหน
เขาคนที่มึงคุยอ่ะเขารู้ไหมว่ามึงรู้แล้วว่าเออเขาไปกับผู้ชายคนอื่นอะไรเงี้ย
เออพูดพูดเองนะเขินก็เขินเองไง
รู้พี่ก็มันมารู้ตอนเย็นคือว่าไอ้ ไอ้แฟนของไอ้คนนั้นมันทักไปหาบอกว่าคุยกันนานยังคือคือคือเข้าใจว่าคือเขาคุยกันแต่ความจริงเป็นเพื่อนกันไง
อือฮึ
บอกผมอย่างนั้นนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วคือสุดท้ายตอนแบบแล้วกลายเป็นแบบเรื่องวุ่นวายไปเลยก็เลยมัน ก็เลยทำให้มันดาวอะไรเงี้ยพี่
สรุปเขาเป็นแฟนเขาเป็นเพื่อนวะถ้าเขาเป็นเพื่อนกันทำไมเขาไม่เห็นบอกมึงเลยว่าเขาไปกับเพื่อน
อืมอันนี้ผมก็ไม่รู้แหละตอนแรก
น่าคิดปะ
มัน
<laughs>
มันก็น่าคิดพี่แต่ผมแบบตอนนี้ผมไม่อยากคิดแล้วอ่ะ
มุกหวานเหรอไม่ก็ไม่ค่อยมีนะ
เขาโกหกมึงอะดิ
มีเหรอมุกหวานๆอะ
ไม่ไม่แต่ไอคนนั้นมันก็มีแฟนนะพี่
อ้าวแล้วทำไมเขาถึงไม่บอกมึงวะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ก็ไอ้วันที่ผมโดนโดนปล้นแหละ
แล้วเขาจะต้องโกหกมึงทำไมว่าเขาไปคนเดียว
มีข้าวป่ะมึง
เดี๋ยวก็ชินเออตอนนี้มันยังไม่ชิน
ไม่มีวะกินไปแล้ว
ไฟดับเลยเวร
เขาบอกเขาบอกว่าตอนตอนแรกแบบคือถ้าเขาไปคนเดียวมันแบบ เดี๋ยวจะซ่อมจะซ่อมบ่อยเขาเลยไปไปด้วยกันกับเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละพี่
แล้วหลังจากนั้นก็คือเขาก็ไม่คุยกับมึงเลยเหรอเขาห่างๆกันไปเหรอ
เยอะเหรอ
มันไม่เชิงครับพี่ก็ตอนแรกก็ก็คือหลังจากตอนนั้นตอนคืนวันนั้นต่อมาก็ไปซ่อมไฟด้วยกันต่อ
อ๋อไอนารู้สึกเหมือนคุยกับไอนาอยู่นะ
เชี่ยเขาทำกับมึงอย่างนี้ได้เหรอวะไอ้เหี้ยกูโมโหวะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไปกระทืบแม่งปะ
อุ้ยไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขุดเหมืองดีกว่า
ไอ้เคิร์ฟไปทำมึงเจ็บเลยเว้ย
ไม่เป็นไรพี่มัน นั่นแหละ
ผู้หญิง
โทรศัพท์ยังใช้
มัน
ชื่ออะไรมึงบอกกู
ไม่ได้เลย
อะไรนะพี่
ผู้หญิงชื่ออะไรที่มึงคุยอะ
เขาชื่อสนุกกี้พี่
ใครวะหนักเลยทีนี้
นั่นแหละพี่ปล่อยปล่อยเรื่องนี้ไปเถอะผมทำงานดีกว่า
สนุก สนุกกี้ที่เหมือนเป็นเหมือนหมาแล้วมีหูใช่ปะ
อ่าอ่ามัน
ที่ตัวเล็กๆอ่ะใช่อันเดียวกันปะ
น่าจะคนละพันพี่ไม่ไม่ไม่
อ๋อเหรอ
น่าจะคนละอย่างกันอันนี้ อันนี้คืออันนี้คือแบบอยู่บนโต๊ะโต๊ะเขียวๆอะพี่เป็นลูกเลย
รู้ไม่ไหวเลยได้ยินตลอด
นั่นมันสนุกเกอร์นี่
เฮ้ยเฮ้ยโบบะโบบะนะพี่
โอบาเฮียอะไรเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย
<laughs>
เอ้า
<laughs> นั่นแหละพี่มันก็ช่างมันเถอะผมไม่คิดอะไรแล้ว
เฮ้ย มึงคิดกูรู้
ไม่คิดพี่มัน
เขาบอกกันมาว่ามึงไม่โอเคมึงไม่ happy มึงเซ็งเลยมึง fail ไปเลย
โอ้ยชาวบ้านเมากันปากต่อปากพี่เชื่อหลายจริง
เชี่ยบางทีมึงอาจจะมีคนดีๆอยู่ใกล้ตัวก็ได้นะเว้ย
ๆเฮ้ย
มึงมองข้ามไปไง
อย่างอย่างพี่ใช่ไหม
นี่อย่างผู้หญิงคนนี้นี่ไง
อุ้ย อาย
เฮียเฮียเขามีเขามีแฟนแล้วเฮีย
ถูกปะ เฮ้ยไม่เป็นไรไอ้เคิร์ฟไม่ได้จีบแฟนเขาซะหน่อย
แหม
อ๋อแล้วจีบเขาใช่ไหม
โอ้โห
เออไอ้เคิร์ฟมึงจีบเขา
หาเรื่องหาเรื่องอีกแล้ว
เขาอาจจะโสดก็ได้ มึงลองถามเขาหรือยัง
ไม่โสดพี่
นกร้อยรอบปลดล็อก skin นกร้อย
เชี่ยเขาทำงานที่เดียวกับมึง ทำงานอยู่กับมึงเป็นชั่วโมง
นกทอง
มึงมองข้ามไปได้ไงวะ
เขาก็ทำ เขาก็ทำกันหลายคนนะพี่
ฮัลโหลไอนะ
ฮัลโหลทำอะไรอยู่คะ
แต่มึงเชื่อดิเขาจงใจทำให้ใกล้มึง
พี่อยู่เหมือง
อยู่เมืองอยู่กับใครคะ
พี่อยู่กับเฉิน
อ๋อโอเคงั้นอยู่กันไปก่อนก็ได้เดี๋ยวหนูก็ว่าหนูจะบินแล้วให้อย่างนั้นน่ะ
อ้าวเหรอเราไปเราเราไปจกปูนเสร็จแล้วเหรอ
ใช่พี่ หนูยังไม่ได้จกเลยแต่หนูไม่กล้าไปคนเดียวก็เลยตอนแรกกะจะชวนพี่พะโลไปแต่ว่าให้พี่พะโลอยู่กับพี่เฉินก่อน
อ๋อโอเคแล้วพรุ่งนี้น้องมากี่โมง
ใช่โอเค น้องมาน่าจะมาประมาณเย็นๆค่ำๆเหมือนเดิมครับค่ำๆอ่ะน่าจะเป็นค่ำๆเพราะวันนี้พี่ดวงผิดนัดหนู
ได้ อ๋อถ้าเกิดว่าอย่างนั้นพรุ่งนี้ก็ตกปลาเหมือนเดิมเพราะว่าเดี๋ยวโจ๊กก็จะตก
ใช่ ตกปลา
ใช่
อยากไปบ่อน <laughs>
เอ้า พี่กับโจ๊กกำลัง move on จากบ่อนแต่ไอนาอยากเข้าบ่อน
จริงเหรอ นี่อาจเอาอาจจะแบบไปแวะเวียนสักห้าหมื่นได้ไหมแบบว่าแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ
ห้าหมื่นเนาะ
เออ
พอเหรอ
เผื่อมันได้ทุนมา
<laughs> พอเหรอ
ห้าหมื่นก็ตาละหมื่นไง
อ่าอ่าโอเคโอเคก็ได้ก็ได้
งั้นพรุ่งนี้ โอเค ยังไงก็ทักมานะคะเคลียร์เปล่า
งั้นถ้าเกิดไปก็ต้องรอไปพร้อมโจ๊กโอเคไหมถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดโจ๊กมาแล้วโจ๊กเซียนชวนไปอีกเดี๋ยวก็เสียอีก
ได้เลย โอเคได้เลยครับงั้นเจอกันพรุ่งนี้ค่ำๆนะ
เผื่อแบบไปสามคนแล้วมันจะได้พลังบวก
ได้เยยได้เยยแล้วไปตกปลาด้วยเคลียร์เปล่า
โอเค
โอเคครับฝันดีนะคะพี่บาลูบ๊ายบาย
ฝันดีครับน้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เอาอีกแล้ว <laughs> คือตอนแรกฉันจะให้ไอนา ช่วยห้าม มีหลักฐานนะว่า นี่ บอกวันนี้ไม่เข้าบ่อนดึงขาพี่ด้วยอย่าให้เห็นนะ ว่าเข้าจะตีตูดให้ห้ามพี่โจ๊กด้วยห้ามเข้า แต่กลับกลายเป็นว่า เออ น้องน้องอยากเล่น ปลุกไฟ <laughs> ตอนแรกคือไฟ คือไฟมันเริ่มมอดแล้วนะ คือตอนแรกกะกะจะทำก็คือถ้าสมมติว่าโจ๊กไปก็กะว่าจะดุโจ๊กด้วย แต่ทีนี้ น้องคนเล็กอยากเล่นนะดิ ทำไงได้อะไม่อยากขัดด้วย เข้าใจพี่ของแบบนี้มันอยู่ในสายเลือด <laughs> เออ ก็น้องน้องคนเล็กอยากไปอะก็ได้อยู่ ก็ไปก็ได้ ไม่อยากขัดน้องเท่าไหร่ไง เออ แพ้อะแพ้ไอ้นาจริงๆนะ คือโดนน้องอ้อนทีแล้วแบบ โอ้ยใจอ่อน ปกติฉันใจแข็งมากเลยนะ ถ้าเกิดเป็นน้องผู้ชายนะฉันเห็นป่ะ น้องพวกน้องๆฉันที่เป็นผู้ชายคือฉันแบบด่า ด่าแบบเช็ดคกอะ <laughs> ช่วยกันปลอบ อืม ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ แต่กลัวน้องซึมมาดิ อันนั้นเขาไปจีบสาวให้เขาชื่ออะไรนะเคิร์ดเหรอ ซึมก็ช่วยกันปลอบ วิ่งมาแอบฟังเหรอ
แต่แม้ถ้าจะมีแฟนเพิ่มอีกสักคนหนึ่งเนี่ย
ได้ดิ
โอ้ไม่ได้ค่ะไม่ได้นะอันเนี้ย
นั้นผมผมยอมเป็นบ้านน้อยก็ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะ
เอ้ยกักอะไรอะพี่ <laughs> เอาเอาเหรอเอาเอาใหม่เอาใหม่
<laughs> อ๋อ ไอ้นี่ไงเขากำลังไอ้นี่กันอยู่
พะโล้ทำอะไรครับ
อ่ะฮะพี่รอเฉินอยู่
โชคดีเอมุด
ฮัลโหล
ฮะ
ฮัลโหลช่วยมุดด้วยฮัลโหลช่วยมุดด้วย
โชคดีโชคดีเอมุด
อะไรนะ
โชคดีเอมุดเบิร์ฟจะไม่ยุ่ง
มุด
ฮัลโหล
มึงมันปั้นไม่ขึ้น
ฮัลโหลช่วยมุดด้วย
โถ
ทำไมอ่ะ
ฮัลโหล
คนอย่างมึงมันปั้นไม่ขึ้น
โถพี่
เฮียครับเฮียครับ
เฮีย
มาผมมีเรื่องคุยแป๊บนึง
เฮียเฉินเฮียเฉินให้คนนี้มาจีบมุดน่ะเนี่ย
แป๊บนึงมานี่
เรามุดมีแฟนยัง
มีแล้วมุดมีแล้วเขาบอกเขาขอเป็นบ้านน้อยอะฮัลโหล
อ๋อเป็นบ้านเนาะอ่ะแล้วแฟนมุดคือใครอ่ะ
บ้านแฟนมุดชื่อชื่อแบ็คครับอยู่อยู่ซินดิเคต
หัว หัวน้ำเงินอยู่ ซินดิเคต
อ๋อ
นั่นน่ะเขาบอกเขาขอเป็นบ้านน้อยอะมุดรัวว่ะเหลือเชื่อเลยอ่ะ
<laughs>
เมิร์ฟ
ไอ้
มันน้อย
ไม่เอามุดแล้วดิ เมิร์ฟไม่เอามุดเลยดิ
จบเป็นเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเนี่ยจะได้เข้าใจความรู้สึกเวลาเพื่อนไม่เอามันเป็นยังไง
รอยปาก
ชอบใจวะ เอาไปดิไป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 
คุณเราก็มีแนวทางไว้มีแนวทางไว้แต่ฟังเหรอ
ไปเขาจีบต่อดีไปให้เขา
อันนี้เรา
โอ้
จีบต่อ
เราเรายังไปทะเลาะกับพวกแก๊งเด็กๆอยู่ปะเนี่ย
ย
โอ้โหพี่ไม่รู้
เดี๋ยวแอบ
นะ
โอ้โห
ไปฟังแอบไปฟังแอบไปฟังแบบ
ผมไม่ได้อยากทะเลาะอะไรเลย
<laughs> แล้วเราไปไป
พี่พี่เห็นผมเป็นคนยังไงเนี่ย
พี่ก็งงๆอยู่ว่าเราแบบไปไปทะเลาะกับพวกแก๊งเด็กได้ยังไง
โอ้โห จากที่พี่ฟังพี่ก็น่าจะรู้นะมันคิดเองเออเองมันคิดเป็นตุเป็นตะเลยโอ้โห
เออ
ผมนี่ปวดหัวเลย
อย่างน้อยแค่ขอให้มีแบบกลับมาซื้อเหยื่อก็พอ
ก็เดี๋ยววันนั้นรถผมก็จอดอยู่บนนั้นอะแล้วผมก็อุ้มหลานผมขึ้นไปคุยบนนั้นอะ
อืมอืมอืม
แล้วมันก็คิดเป็นตุเป็นตะหาว่าผมรู้แล้วนู่นนี่นะโอ้โหผมไปฟังแม่ผมปวดหัวเลยวันนั้นอะ
อะไรเมิร์ฟชอบแกล้งเด็กเหรอ
แก๊งเด็ก
โอ้โห
ใช่
เอ้า
เห็น
ตอนนั้น
เหมือน
มันเห็น
แบบ
นิสัยไม่
เห็น
มีแบบเรื่องเป็นเรื่องราวเลย
ดีเลยวะ
โอ้โหเรื่องโอ้โหปวดหัวเลยอะ
เด็กร้องไห้กันอะ คือเอาง่ายๆเด็กจะอุ้มอุ้มไปโยนทิ้งน้ำ
ปวดหัวเลยอะ เออโอ้โหหมด
ใช่หรอ
ใช่
หมดกันเลยจากความพ้นที่กูสร้างมาหมดเลยแม่งกูไปทะเลาะกับเด็ก
แล้วคือเด็กเด็กอายุสิบสามด้วยนะ ไม่รู้ว่ามดเคยเจอป่ะไอ้นีโน่กับนีโออะ
ก็ นีนีนีโอนีโอนีโอนี
รู้จัก
ว่าแต่มีใครมีข้าวขายผมไหมฮะ
โอ ไม่มีครับ
ไม่มีเลยครับรู้จักแต่นีโน่ครับ
เออนั่นแหละเพื่อนนีโน่แหละ
อืม
อ๋อ
ก็แก๊งเด็กอะอืมนั่นแหละแก๊งเด็ก
ชื่อนีโอ ก็วันนั้นมันมันสารภาพมาว่ามันจะมาคุมถุงเมิร์ฟที่เหมืองใช่ป่ะมันมาแอบถ่ายทะเบียนเมิร์ฟ
ๆอ่า
แล้วพอมันถ่ายเสร็จอะเมิร์ฟก็อุ้มอุ้มหลานเจ้ามินิตอะไปคุยไปคุยเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่น ก็คุยคุยไปเรื่อยอะพี่
อืม
แล้วเมิร์ฟก็ชี้นู่นชี้นี่มันนึกว่าเมิร์ฟรู้ตัวแล้วมั้งมันก็ระแวงมันก็โลกแล้วมันก็ไปสลบอยู่หน้าหน้ากระดาษเนี่ยมั้งที่เห็นที่มันเล่าให้ฟัง
เค้กเค้กไป
อืมแล้วมันคิดว่าเมิร์ฟทำ แม่งกูหัวจะปวด
อือหือ
อะไรก็ไม่รู้นั้นนะโอ้โห
เป็นเรื่องเป็นราว
เรื่องเข้าไม่พักเลยเออ
ก็เมิร์ฟทำอ่ะ
โอ้ยเมิร์ฟยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็เมิร์ฟทำอ่ะจริง
โอ้โหลองเจ้าเมิร์ฟทำ
คุณละมุดครับ
ว่ายังไงคะ
ถ้าคุณละมุดน่ะไม่รู้จะทำงานกับใครอ่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เชิญพ่อออกมาทำงานด้วยนะครับ
อ๋อได้เลยครับนี่ไงคุยกับก้อนหินเลยครับคุณเพิร์ด
อืม
มุดสู้เขาไอ้มุดสู้เขา
พ่อผมแก่จะลงลงแล้ว
สู้เขาดีมุดสู้เขาดี
ไม่ต้องสู้เหรอ
อ๋ออ๋อผมผมผมหยอกเล่นนะฮะ
ฮะ
ผมหยอกเล่นเฉยๆนะเมื่อกี้นะ
ครับ
ไม่แค่อยากให้รู้จักพ่อไว้ก่อนไง คุณละมุดเบื่อก้อนหินยังครับ
ยังครับ
เฮ้ย
<laughs> ไปเตรียมมันก่อนไหม ไปเตรียมกันดีๆก่อนไหม
ผมจะรั่ว
สนใจก้อนขี้แบบผมไหม
<laughs>
คุณ นี่คุณเห็นเราเป็นแมงวันเหรอเนี่ย
มันจะรั่ววะ
เออ เออมีคนบงการ
คุณแล้วน้ำตาไหลเลยกู
เหนื่อยไหมคุณ คุณเหนื่อยไหมคะเราไม่โอเค
เหนื่อยครับขำไม่เหนื่อยนะขำเหนื่อยนะ
คุณพะโลกไปไหนอ่ะวันนี้บวกบางยัง
วันนี้ยังไม่ได้ไปเล่นเลย
พี่เล่นยังไงให้บวกพี่สอนเมิร์ฟบ้างแม่งขนาดเมิร์ฟ
โหยอย่าว่าแต่สอนอย่าว่าแต่สอนเลยเมิร์ฟตอนเนี้ยพี่อะเสียยับยับเลยอะ
ขนาดเมิร์ฟไปเล่นโต๊ะพันเมิร์ฟยังเสียเลยแม่งใจเลยไม่อยากลงโต๊ะหมื่นแล้ว
เหมือนกัน
ถ้าเล่นได้แบบสักสี่หมื่นก็พอแล้วเมิร์ฟ
ตอนนี้ โอ้โหสี่หมื่นสามพันให้มันถึงกันเถอะตอนเนี้ยแม่งกดไปสองพันหมดสองพันหมด
<laughs>
พอมุดลงไปสี่หมื่นใช่ปะ ได้กลับมาแล้วอ่ะมันเก็บแล้วมันก็เอาไปเล่นใหม่อะดิ
อยากให้มันเป็นเหมือนวันแรกอะ
แล้วก็เสีย
อยากให้มันเป็นไทม์ไลน์เหมือนวันแรก
อืมอืมใช่วันแรกอะโอ้โห
โอ้โห มันไม่มีแล้ววะดิ
โอ้โห วันแรกจาก
ถ้าเกิดว่าวันนั้นนะนี่ไม่ไปนอนนะโหแม่งรู้งี้ไม่น่านอนเลยเอาจริง
รวยเหรอรวยเหรอเรารวยเหรอ
โอ้โห
เมิร์ฟเมิร์ฟเมิร์ฟอยากมีแค่หมื่นเดียวเมิร์ฟปั้นเกือบล้านอะ
คือวันนั้นน่ะถ้าสมมติว่าแบบไม่นอนนะน่าจะมีทุกอย่าง
ลูกเมิร์ฟแม่งได้มาสองล้านอะ เมิร์ฟงงเลยแม่งเล่นยังไงของมันวะ
อืม
วันแรกเลยอะโอ้โหลากกันสามโมงเย็นนะวันนั้นอะแม่งได้มาสองล้าน
น้องจะไปยังครับ
จ๋าทำไมจ๊ะ
จะไปหรือยัง
จ๋าไป
งั้น
ไปอ่ะเราจะเอาอะไรว่ามา
เปล่าไม่ใช่ก็ถามไม่เฉย
โชคดีครับโชคดีนะครับ
หรือว่าจะอยู่กับ นี่ก่อน
อย่ามาถามเฉยๆโมโหนะ
ฮะ
ใจเย็นเฮียเฮียใจเย็นเฮีย
พูดให้มันดีๆกับพี่เข้าใจไหม
นี่เราโมโหอะไรอะ
พี่บอกให้เราพูดดีๆกับพี่ไงโล
เขาโมโหก้อนหินหรือเปล่า
อะไรนะเมื่อกี้เรียกเรียกว่าอะไรนะขออีกทีนึง
อ๋อเปล่าไรรถไป
เอานะโอเคเมิร์ฟงั้นพี่ไปละมุดไปแล้วนะ
สวัสดีครับเฮีย
ครับ
คร
บ๊ายบายั
สวัสดีครับ
บครับเจอกันครับ
ค่ะ ฮัลโหลเจอกัน
โอเคน้องขอโทษนะคะพี่เฉิน
<laughs> ไม่ต้องพูด
<laughs> ได้ยินแล้วแหละแต่แกล้งเป็นไม่ได้ยิน
นี่ได้ยินแล้วแหละแต่แกมันไม่ได้กิน